ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับการลงม็อดของเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์ผมอีกแล้วนะครับ พี่ครับสอนลงม็อด Vito Scaletta หน่อยครับ ก็จัดให้เลยนะครับ ม็อดนี้คืออะไร ม็อดนี้ก็จะเป็นม็อด skin ของ Vito Scaletta นะครับ ก็คือเป็นตัวละครในเกมมาเฟีย 2 นั่นเองนะครับ ชายผู้รูปหล่อหน้าตาดีนะครับ สุดยอดเลยนะครับม็อดนี้ก็เป็น skin แบบนี้นะ ถ้าเราลงเสร็จเราจะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ไฟล์ก็มีประมาณนี้นะครับ มาดูผมลงให้ดูกันดีกว่านะครับ ก็อย่าลืมโหลดม็อดพื้นฐานกันด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่มีม็อดพื้นฐานเลยสักตัวก็ไปโหลดมาอยู่ใต้คำอธิบาย เมื่อเราโหลดมาแล้วก็กด manual download ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วก็จะเป็นไฟล์ WinRAR แบบนี้นะครับ ชื่อว่า archive 4053 นะครับ ให้เรากดดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เปิดมันขึ้นมานะ มันก็จะแสดงหน้าตาแบบนี้นะครับ จะมี 2 ไฟล์ ไฟล์ install.xml ไม่ต้องสนใจนะครับ เรามาสนใจไฟล์คำว่า streamer กันดีกว่านะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ของ Steam นะครับ ให้เราคลุมดำให้หมด แล้วก็ไปที่เกมของเรานะครับ ให้เราไปที่ LML ไปที่ Steam นะครับ ที่ผมหมายถึงเนี่ยมาเนี่ยก็ไฟล์ Steam นะครับ LML Steam เปิด WinRAR ขึ้นมาลากมาใส่นะครับ ลากมาใส่ กดคลิกซ้ายเนี่ยค้างนะครับ แล้วก็ลากมาใส่ แล้วก็ปล่อยคลิกซ้ายมันก็จะมาอยู่ในนี้นั่นเองนะครับ ก็ลงประมาณนี้ง่ายๆ ไม่ต้องไป refresh ใน Mod Manager นะครับ ก็ไปเจอกันในเกมเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของเราแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ อันดับแรกเราจะต้องมี Rampage กันก่อนนะครับ Rampage นี่จำเป็นอย่างมากนะครับสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยน skin นะครับ เมื่อเรากด F5 ขึ้นมาจะเป็นหน้านี้นะ ให้เรามาที่ Player นะครับ ให้เรามาที่ Wardrobe นะครับ ไอ้ Wardrobe นี่เข้ามาบ่อยมากเลยนะครับ <laughs> จากนั้นให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า remove all component นะครับ เราก็จะกลายเป็นตัวล่องหนนั่นเองนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่า mask นะครับ ก็คือหน้ากาก ให้เราเลื่อนลงมาหาหน้ากากอันที่ 12 นะครับ กด enter ได้เลยนะครับ นี่ครับตัวละครเราที่จากล่องหนก็จะกลายเป็น skin ของ Vito Scaletta นะครับ ข้อดีของ mod นี้นะครับที่ไม่เหมือน mod อื่นซึ่งไอ้หลอดต่างๆของเราก็เต็มเหมือนเดิมนะครับ หลอดต่างๆมันไม่ลดน้อยเหมือนกับไอ้ NPC ที่เราเปลี่ยนตัวละครนะครับท่านผู้ชมเข้าใจไหมก็คือตัวละครวีโต้มันไม่ใช่ตัวละคร NPC นะครับหรือมาแทนที่ skin NPC ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ว่า skin ของวีโต้สามารถมาอยู่ในตัวอาร์เธอร์ได้เลยนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ ซึ่งวีโต้มาจากโลกอนาคตอีกแล้วนะครับ เราจะไม่ใช้รถม้านะครับ หรือใช้ม้า เดี๋ยวผมจะใช้ add-on นะครับ add-on ของยานพาหนะ เราจะเสกรถขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่นะครับ เราก็มีรถขับแล้วนะครับ ต่างประเทศจะต้องชิดขวานะครับ มา เฮ้ย first person นะครับ แต่พวงมาลัยไม่หมุนนะ <laughs> มอดไม่ได้สมจริงขนาดนั้นนะครับ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คำอธิบายก็แล้วกันนะครับ ไอ้มอดรถเนี่ย ผมเคยลงไปแล้วแหละ ก็ไปหาดูคลิปเก่าๆได้นะ ชนแม่งเลยนะครับ สักพัก crash เกม crash กระตุกกระตุก <laughs> ไปไปไป วิโต้คนรวยนะครับ ไม่มีใครมีรถเหมือนวิโต้เลย <laughs> งั้นกูก็ชนมึงกันก่อนแล้วกัน <laughs> เฮ้ยใครเห็น มึงมาเหอะไอ้ตำรวจอะ รถกูจะชนให้แม่งเละให้หมดอะพวกมึงอะ กูจะชนให้มันเละไปเลย <laughs> ชนอันนี้ได้ไหม ชนไม่ได้นะครับ รถกูอย่าติดก็พอ ปิวแม่งให้หมด ไม่ใช้ Dead Eye ด้วย วิโต้ไม่มี Dead Eye เหมือนอาร์เธอร์นะ มันมีครับมันกดใช้ได้แต่ผมไม่ใช้ ขอปืนนายหน่อยแล้วกัน ลูกซอง ระยะไกล มึงมาดิ มึงมาดิ แอบแล้วจ้ะ กระสุนกูมีเยอะ เดี๋ยวกูให้หมดนี่เลย ข้างหลัง ไอ้เหี้ยหมารอบกัด ไม่จริงอย่าลุม โดน โดน นี่แน่ ขอเปลี่ยนรถแป๊บนึง นี่เป็นไอรอนแบทแม่งเลย ไปร้านปืน ไปร้านปืน ถึงแล้ว ถึงแล้ว กูคือแบทแมนวีโต้ <laughs> มา จอดดีๆ จอดดีๆ ได้เวลา ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากได้ด้วยโคตรเจ๋ง ใส่ลูกซองเข้าไป กูมาปล้น เอาเงินมา มึงจะสู้เหรอ มึงจะสู้ใช่ไหม <laughs> ปล้นปล้นปล้น มาเฟียปล้นเร็วกว่านี้ กด E รัวๆแล้วก็ออกได้เลย คน ได้แล้วโอเคทั้งแม่งได้เยอะอยู่ได้ของด้วยปล้นปืนนะปล้นอะไรบ้างนี่ขโมยกระสุนแม่งเลย ทำได้เหมือนเกมมาเฟีย2นะครับ ปล้นปืนได้แถมกระสุนได้นี่ปล้นกระสุนได้ด้วย มาปล้นแม่งปล้นอะไรก็ช่างกูฟาร์มได้มีระเบิดด้วย นั่นเพจทำได้ทุกอย่างเดี๋ยวยังหยิบทีละกล่องนี่แหละ โอ้หมดหมดเลยเอามา นะครับกล่องแวน เอามาแม่งหมด ตามคอนเซ็ปต์เกมเนี่ยมีต้องปล้นร้านปืนแล้วก็ขับรถได้ด้วยครับโอ้โหยังมีกระสุนด้วยไหนก็มาเอาแม่งหมดข้างนอกเป็นอะไรวะไปลงแดดตายเอาเรียกออกจากรถมาอย่าไป พอแล้วพอแล้วเอาอะไรเยอะแยะไอ้เหี้ยนาน ยุ่งอะไรกับรถกูเคยเห็นไหมรถกูอะ แบทแมนเลยนะ บนส้นตีนอะไรมึง อะไรมึงอ่ะมาชักปืนไอ้เหี้ย มา กูไปละ กด E 2 ครั้งทำไมวะ ไปไปไปออกจากเมืองนี้กันเถอะ เมืองนี้มันโทรมเกินไปแล้วแม่งเด้งมาโคตรไกล อ้าวชนชน ชนแม่งเออเฮ้อเกมพังไหมเนี่ย แหลก ตำรวจมึงเจอกู ชนแม่งเลยหมุนติดเสา <laughs> ตายไหมตายไหม ไม่ตายกูซ้ำนี่ปิวเลยเฮือ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับแม่งก็มั่วซั่วไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่มารับชมคลิปของผมนะครับ See you again นะครับผมอยากให้ลงม็อดอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ โอเคบ๊ายบาย